กินอะไรกันจ๊ะ
กินเค้กค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่ลักนาอยุธยา
แล้ว
ใช่
พาใครมาวันนี้พาใครมา
วันนี้พากิมไนท์มากิมไนท์แล้วก็คุณย่านี่
ย่ามาเที่ยวปีใหม่อะครับ
เที่ยวปีใหม่เลย มากับลูกกัน
ใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะเดี๋ยวนี้สมาชิกคน ไหนเป็นนั่งฝั่ง คุณย่าทานเค้กไหมคะ สักคำหนึ่งไหม
ดูก่อนจ้อง
มาทำอะไรคะ
มาทำอะไรคะ
ดูปลาลูก มีปลาเยอะไหมคะปลาเยอะไหมลูก
ปลาเยอะเปล่า
ชี้สิคะ
ปลาเยอะเปล่า
มีอะไรมั่งลูก
มีตรงนู้นด้วยเหรอ
ชอบไหมคะ
ชอบว่าเปล่า
ลมเย็นไหมลูก ลมเย็นดีไหมคะ
อันนี้อาหารไหนอ่ะ อันนี้ของไหน
เจ๊ เจ๊ ยิ้มหน่อยดิคะ
ยิ้มสวยกันยิ้มหวานหวาน
ไหนในนี้มีรูปอะไรบ้างในหิมะมีรูปอะไร เนี่ย รูปอะไร รูปอะไรอันนี้รูปอะไร อันนี้รูปอะไรที่หนูหยิบ
เพิ่งพูดกับพี่ไม้อยู่
พี่ไฟเนี่ยรู้ใจป้าที่สุดแล้ว โอ้ยใส่แมสดีกว่า
ย่าเหงาไหม
เหงานั่งกับแม่ เอาพี่ไฟ คุณย่าค่ะ อุ้ยทำไมมันมืดอ่ะ เป็นไงบ้างคะคุณย่า
นั่งสวยๆหน่อย เอากระโปรงลงหน่อย
อร่อยไหมคะ
เอากระโปรงลง
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โป๊อยู่
ประมาณก่อน
เอากระโปรงลงนิดนึง
โป๊อยู่
โอ้โหอร่อยอร่อยมาก
ขึ้นจะมอง
โอ้เก่งมากเลยไม่เสียวฟันอะ
เย็นไหม
ฟันมันยังไม่มีเสียว
เย็น
ฟันมันแบบไม่ปวด
เย็นไหม
อยากกินน้ำผลไม้สักแก้ว แต่วันนั้นก็ซื้อแตงโมให้อย่างนี้แหละแตงโมปั่นเนี่ย
โอ้ยมันต้องพักบ้างไหมลูกเรื่อยๆเลยเหรอ
ดูดไม่หยุดเลย ชอบ
อันนี้กาแฟกินไม่ได้นะ
กินไม่หยุด
มอเหมือนพี่เลยไม่กิน
แล้วมันก็ไปห้ามกันด้วยนะมันบอกพี่การอย่ากินกาแฟเราดูแก่
บอกว่ามันไม่หวาน
เออมันหวาน ไหน
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะเขียว
ชอบมาก
ไปแล้วพอไปบี้ให้มันโกมันโกรธนะมันเอาแบนๆนะหมอ
เหมือนหนูแหละแม่
มันป้าไม้เลยวะ
ตั้งแต่เด็กแล้วหนูต้องกินหลอดแบบกัด
ไม่กินต่อไม่มีใครกินต่อแล้วกัดซะแบน เคี้ยวซะแล้ว เฮ้ยเขามีคน ตาย
โอ้
ไถด้วยอ่ะ โอ้ซิ่งด้วย
ไหนอ่ะ
เห็นไหมนู่นน่ะรถไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
ซิ่งอ่ะ
ดูแม่
สนุกแล้วไปขับ
เขย่าแก้วเลยนะเขย่าแก้ว
ความรู้สึก
เขย่าแก้ว
เย็นไหม
อะไรให้ดูได้เป็นแบบ
เย็นคอหมดแล้ว เย็นคอหมดแล้ว
โอ้โห
สนุกสนานโอ้โห
ชอบมาก
แก้วใหญ่แล้วครึ่งตัวเลย
ชอบมากดูดิ
ไหนแย่งของอมรหมดแล้ว
ไม่เป็นไรอะหมอบอกกินไปเลย
กินไปเลยไม่เป็นไร
อร่อยไหม
ดี
เอาไหม
นก
นกเหรอ
นกเต็มเลย ดูต่อ
มีนั่นน่ะตามนั้นที่บิน
เอามาอยู่นี่
ว่าอยู่ไหน
ลงสะพานนั่นเจอสามแยกที่เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงอย่างเดียวนะไม่
โอ้โห
เก่ง
ดู
ชอบแบบว่าเขาชอบมาก
มันเย็นนะสิ เย็นขึ้นสมองเปล่า
ไฟคิดเหมือนแม่
เย็นขึ้นสมอง
แต่พวกนี้เขาบอกว่าไม่
ไม่เหรอไม่ต้องขึ้นไปทางเหนือนะ
อร่อยดี
ใช่
เอาอีก
ย
มาจากรถ
ความสุข
ที่เลี้ยวซ้ายอ่ะสามแยก
เนาะ
เขาชอบ
แย่งแม่กินน้ำแตงโมอ่ะไม่ให้กินเลยนะแม่ซื้อมาไม่ให้กิน
โอ้ย happy มาก เขย่าเขย่าเลย
เขย่าเขย่าแก้วเลย
เขย่าเขย่าเลย
มีความสุข
เจ้าพระยามาก่อน
เออว่ะลืมกดหยุด
ไปไหมไม่ไปอยู่ปะแม่พาแม่พาย่าไปห้องน้ำ
ใส่รองเท้าไหมครับ ทำอะไรเอ่ย
ผลไม้9ชนิดค่ะเอามา
มีอะไรบ้าง
แก้บนนะ
กล้วยส้ม
กล้วย
แก้วมังกรองุ่นสาลี่สับปะรดแคนตาลูป แอปเปิ้ลโอเค
ก็มีขันใส่เงินใช่ไหม
นี่
ใส่เงินเนาะ ขัน
ไหน นี่
ใช่ไหม หรือขันน้ำมนต์ขันอะไร
ข้างในเป็นลูกปิงปอง ทำอะไรคะ
ไหนทำอะไร
ไหว้ชูชกเหรอลูกเห็นชูชกไหมลูก ไหว้ชูชกค่ะนี่ชูชก
กี่อัน
แล้วไม่หยิบให้ไม้ด้วยนะ
หมอมันเอามาจากไหนไม่รู้บอกว่าเขาห้ามหยิบทูบให้ อ่ะส่งต่อจุดได้ไหมจุดต่อ นี่ก็คือ9จุดนะ ใช่ หนูกับพี่ไว้สวยแล้ว จำไม่ได้หรอ จะต้องซื้อ
ตอนนี้ฝั่งนี้ยังไม่
รอก่อนนะเนี่ย